สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอการ โครงการพลศึกษานะครับในชั้นเรียนกัน นะครับผม <coughs> ก็อยากให้รู้ก่อนนะครับว่าพลศึกษาเนี่ยคือกระบวนการศึกษานะครับที่ใช้ในกิจกรรมการกีฬาหรือกิจกรรมการออกกำลังกายเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้นะครับเพื่อให้บุคคลเนี่ยมีการพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และก็สังคม นะครับแล้วก็ พละศึกษาเนี่ยสามารถเชื่อมไปถึงวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วย นะครับในการศึกษาพละศึกษาเนี่ยนะครับประกอบด้วยสรีรวิทยา วิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทยาชีวกลศาสตร์และกีฬาเวชศาสตร์นะครับมันเชื่อมกันได้หมด นะครับผม ต่อมานะครับในช่วงของพละศึกษากับร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม นะครับพละศึกษาในด้านร่างกายเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ร่างกายเนี่ยมี พลังงานในรูปธรรมมากขึ้นนะครับนั่นก็คือประกอบด้วยความแข็งแรงความเร็วความอ่อนตัวความคล่องตัวเป็นต้น นะครับแล้วก็พละศึกษาในด้านจิตใจเนี่ยก็คือพละ5ที่แปลว่าธรรมอันเป็นกำลังนะครับที่สถิตในจิตใจคน นะครับก็มีพลังเป็นนามธรรมประกอบด้วยศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญานะครับศรัทธาเนี่ยก็คือความเชื่อ นะครับคือเชื่อว่าจิตใจของคนเราเนี่ยมีพลังแฝงอยู่ในทุกอนูของร่างกาย วิริยะเนี่ยก็คือความเพียรคือความมุ่งมั่นตั้งใจขยันฝึกซ้อมอะไรประมาณนี้นะครับสติเนี่ยก็คือการระลึกนะครับการ รู้ตัวตลอดเวลานะครับกระตือรือร้นตลอดเวลานะครับส่วนสมาธินั่นก็คือ การ ตั้งจิตให้มั่นนะครับคือการนำจิตใจเนี่ยไปจดจ่อกับการเคลื่อนไหวในขณะนั้นนะครับส่วนปัญญานะครับก็คือความรู้ก็ที่รู้ๆกันอยู่นะครับคือการมีความคิดวิธีคิดการเคลื่อนไหวต้องแก้ปัญหาอย่างไร นะครับแล้วก็การคาดเดานะครับในการคิดว่า สิ่งต่อไปที่จะทำเนี่ย จะทำอะไร นะครับต่อมาพละศึกษาในด้านอารมณ์ นะครับคือในปัจจุบันเนี่ย <coughs> จะมีเต็มไปด้วยการแข่งขันการเอารัดเอาเปรียบแข่งแย่งชิง นะครับการเอาดีเอาเด่นทั้งสิ่งแวดล้อมนะครับมันเป็นพิษไปหมดนะครับแล้วก็การจราจรติดขัดทำให้เกิดความเครียดนะฮะการเล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างสมาธิ นะครับการควบคุมอารมณ์ความสดชื่นนะฮะแล้วก็ความสนุกสนาน ต่อมานะครับพละศึกษาในด้านสังคมเนี่ย <coughs> กิจกรรมพละศึกษาเนี่ยคือหากอยู่ภายใต้การจัดและการดำเนินการของผู้นำที่มีความรู้ความสามารถนะครับจะทำให้บุคคลที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยมีความเข้าใจ สามารถปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมนั้นๆได้นะครับและสังคมที่อยู่ได้เช่นด้านคุณลักษณะคุณ ลักษณะประจำตัวนะครับ จะส่งเสริมให้ผู้ที่มีความกล้าความคิดริเริ่ม คุณธรรม จริยธรรม ความอดทน ความเชื่อมั่นนะครับ รู้จักยับยั้งชั่งใจสำหรับคุณลักษณะในด้านสังคมเนี่ยนะก็มี การเห็นอกเห็นใจ การสุภาพอ่อนโยน การให้ความร่วมมือ ความซื่อสัตย์ แล้วก็การเป็นผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬานะครับ แล้วก็การเคารพซึ่งกันและกัน การให้เกียรตินะครับ แล้วก็ สามารถช่วยให้เรานะครับพัฒนาความเป็นผู้นำและก็ผู้ตามที่ดีในเวลาเดียวกันได้ นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะฮะจะมีความสำคัญและความจำเป็นนะครับสำหรับนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสังคมประชาธิปไตยของเราเนี่ยจะดีขึ้น นะครับ ส่วน ที่จะให้ทำนะครับในชั้นเรียนในกิจกรรมในชั้นเรียนเนี่ยซึ่งอย่าง ตอนแรกที่บอกไปก็คือเราทำความเข้าใจก่อนว่าพละศึกษามีอะไรบ้าง เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็พอมาสืบต่อก็คือสิ่งที่จะทำในชั้นเรียนนะครับนั่นก็คือตาราง9ช่อง แอโรบิก วอร์มอัพ กระโดดเชือก การเดาะวอลเล่ท่าทางการเคลื่อนไหว และการศึกษาท่าทางการเคลื่อนไหวจากกีฬาโอลิมปิก ครับผม ตาราง9ช่องเนี่ย จะ มีการพัฒนานะครับเพื่อตอบโจทย์การฝึกร่างกายให้เคยชินกับการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆรวมไปถึงการต่อยอดสู่การพัฒนาสมองด้วยนะครับหลักการทำงานของตาราง9ช่องเนี่ยคือเราสร้างตาราง9ช่องขึ้นมาโดยอาศัยหลักการเคลื่อนไหวของมนุษย์เป็นหลักนะฮะซึ่ง การใช้งานขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางเงื่อนไขกับสมองยังไงเราจะวางรูปแบบการ ฝึกซ้อมตาราง9ช่องยังไงโดยการกำหนดการเคลื่อนที่ในแบบต่างๆเนี่ยมันไม่มีหลักตายตัวนะครับทุกคนสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุเลย นะฮะต่อมาการแอโรบิกนะครับการแอโรบิกเป็นการแอโรบิกหรือ aerobic exercise นะครับหมายถึงการออกกำลังกายที่แบบต้องใช้ อากาศหรือออกซิเจน หรือคือต้องหายใจในขณะที่กำลังออกกำลังกายเพื่อนำเอาออกซิเจนเนี่ยไปเป็นตัวช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนที่อยู่ในร่างกายเรา นะครับก็การเต้นนะฮะประมาณนั้นนะครับ ส่วนการ warm up เนี่ยก็คือการ ขยับร่างกายแบบเบาๆหรือเพื่อเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายเราให้สูงขึ้นเป็นการยืดกล้ามเนื้อเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อและกระตุ้นอัตราการเต้นหัวใจของเรา นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มศักยภาพในการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาให้มากขึ้นได้ก็เหมือนกับเวลาก่อนแข่งอะฮะ เราเนี่ย จะต้องยืดต้องวอร์มให้ร่างกายมันพร้อมสำหรับการแข่งถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นการแข่งการซ้อมหรือการเล่นอะไรต่างๆเราก็ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยครับผมต่อมานะครับการกระโดดเชือกเนี่ยนะฮะคือการออกกำลังกายที่ดีนะครับเป็นการช่วยลดน้ำหนักได้นะฮะเพราะเป็นการออกกำลังกายที่สามารถ มันเป็นการใช้การทำงานของกล้ามเนื้อ ละทุกส่วนของร่างกายไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ใช้พลังงานในการเผาผลาญมากมากจริงๆนะฮะแล้วก็เกือบทุกคนน่าจะเคยกระโดดเชือกมากันบ้างแหละนะตั้งแต่วัยเด็ก แต่มันเป็นแค่การกระโดดเชือกแบบสนุกสนาน นะครับแต่ถ้าต้องการกระโดดเชือกแบบจริงจังเพื่อการออกกำลังกายเนี่ย เราก็ต้อง มีการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็กระโดดให้ถูกหลักเพราะว่าการกระโดดเชือกเนี่ยมีหลายแบบมากนะครับผม ต่อมาที่ยกตัวอย่างมาก็คือการเดาะวอลเล่นะครับการตีลูกบอลเนี่ยโดยใช้มือจับลูกบอลประสานกัน นะครับให้มือและแขนท่อนล่างเนี่ยชิดขนานกันนะครับใช้มือหรือแขนเป็นส่วนที่ใช้ตีลูกบอลประกอบด้วยการเล่น2ลักษณะก็คือการรับ บอลนะครับหรือการส่ง นั่นเองนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าการ under นะครับผม ต่อมาการเคลื่อนไหวพื้นฐานนี่ก็สืบกับ ตาราง9ช่อง ได้นะครับเพราะว่าโดยทั่วไปการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือทักษะที่เกี่ยวกับการใช้ร่างกาย นะอย่างเช่นการกลิ้งหรือม้วนตัวหรือคลานหรือเดินหรือวิ่ง กระโดดการทรงตัว นะครับแต่ว่าอีกประเภทหนึ่งก็คือการใช้สิ่งของช่วยซึ่งสื่อไปถึงตอนแรกที่ผมบอกว่า พละศึกษานี่เกี่ยวกับการกิจกรรมการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ นะครับผม แล้วก็ อันสุดท้ายการศึกษาท่าทางการเคลื่อนไหวจากกีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันก็เชื่อมจากการเคลื่อนไหวพื้นฐาน นะครับแล้วก็เชื่อมไปถึง ความหมายพละศึกษาตอนแรกนะครับว่ามันสามารถ มีความสัมพันธ์อะไรกันได้บ้างก็คือท่าทางในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยสามารถแบ่งได้หลายประเภทหลายกีฬาจึงทำให้การศึกษาทางการเคลื่อนไหวของกีฬาโอลิมปิกเนี่ย ต้องเจาะจงเป็นกีฬานะครับเหมือนส่วนตัวผมเล่นกีฬาบาสก็ การเคลื่อนไหวของกีฬาบาสในกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนว่า พื้นฐาน basic ของกีฬาบาสเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็วิเคราะห์มาว่า ในท่าทางในการแข่งขันเนี่ย มีท่าทางอะไรบ้างที่เป็นท่าทาง มีท่าทางอะไรบ้างที่เป็นพื้นฐานในการเคลื่อนไหวก็อย่างเช่นการสไลด์ การวิ่งการเดินการกระโดด อะไรประมาณนี้ครับผม ก็นะครับท่าแรกนะครับนั่นก็คือการ ก้มลงไปแตะปลายเท้านะครับในท่านี้นะครับอย่างแรกนะครับก็คือการยืนตัวตรงนะครับหลังจากนั้นก็คือการก้มลงไปแตะปลายเท้าเพื่อให้กล้ามเนื้อขาด้านหลังเนี่ยได้ยืดเต็มที่นะครับ
Walking on, I'm killing it with this song. You haters can sing along or go back where you
โอเคนะครับท่าต่อไปนี้ก็คือการ ยืดขาหลังแต่ละข้างนะครับด้วยการก้มเหมือนเดิมนะครับโดยอย่างแรกนะครับนั่นก็คือการแยกขาออกจากกันให้มันเสมอไหล่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก้มไปแตะขาทีละข้างนะครับซ้ายขวาก็สลับกันไปนะครับ
Rip this shit till my bones collapse.
ในท่าที่3นะครับนั่นก็คือการไขว้ขานะครับแล้วก็ยืดเหมือนเดิมนะครับเป็นการยืดกล้ามเนื้อขาด้านหลังเหมือนเดิมนะครับก็ไขว้สลับข้างไปเหมือนเดิมนะครับตามคลิปเลยครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือการทำ Dynamic Stretching นะครับโดยท่าแรกนะครับนั่นก็คือการเตะขาไปด้านข้าง นะครับเพื่อเป็นการยืดไปด้วยและการอบอุ่นร่างกายไปด้วยไปในตัวเลยนะครับ ต่อมานะครับท่าต่อไปนะครับจะเป็นการก้าวขาไปด้านหน้านะครับแล้วก็ย่อเข่าด้านหลังลงนะครับให้มันอยู่ในมุมตั้งฉากนะครับเพื่อที่จะได้ยืดนะครับขาต้นขานะครับด้านหน้า นะครับแล้วก็ได้กล้ามเนื้อการอบอุ่นกล้ามเนื้อไปในตัว
I'm so gone, faded off a 30 rack. She's
ท่าสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการแปบอลนะครับคือเป็นการทำ Dynamic Stretching ที่เป็นการวอร์มช่วงขาทั้งหมดนะครับเพื่อช่วยในการแปบอลนะครับในการฝึกซ้อมต่อไปนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการฝึก coordination นะครับ ในท่านี้นะครับจะเป็นการซิกแซกหลบกรวยนะครับ ด้วยใช้การพุ่งตัวไปด้านหน้านะครับ บวกกับการสไลด์ ประสานนิดนึง นะครับ ท่าต่อมานะครับนั่นคือการ ฝึก ใช้ความคล่องตัวนะครับ นั่นก็คือการสไลด์บวกกับการ วิ่งไปด้านหน้านะครับ เพื่อไปหาจุด mark ในตรงกลางตามคลิปเลยครับผม
Till my legs give out, can't shut my mouth till the smoke clears.
ในท่าสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการยกเข่าสูงสลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการสลับข้ามกรวยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อฝึกความคล่องตัวในการออกตัววิ่ง
ขั้นตอนการกระโดดเชือก 1. การเลือกเชือก ต้องเลือกเชือกที่เหมาะสมกับส่วนสูงของเรา วิธีเลือกคือ ยืนเหยียบกึ่งกลางเชือก ดึงด้ามจับมาจนเชือกตึง ที่พอดี คือ ปลายด้ามจับต้องเสมอกับรักแร้ 2. ใส่รองเท้าที่รับแรงกระแทกได้ดี เช่น รองเท้าวิ่ง รองเท้าอินดอร์สปอร์ต วิธีปฏิบัติ 1. จับปลายด้ามตั้งแต่กึ่งกลางถึงปลายจะดีสุด ยิ่งจับปลายด้ามจับแรงเหวี่ยงยิ่งเยอะ 2. พยายามโดดเท้าคู่ให้เชือกลอดผ่านไปได้โดยสูงจากพื้นไม่เกิน 1-2 นิ้ว 3. ลงน้ำหนักด้วยปลายเท้า เวลากระโดด งอเข่าเล็กน้อยเพื่อช่วยลดแรงกระแทก 4. หากเพิ่งหัดกระโดด ควรกระโดดจากน้อยๆก่อน แค่ 3-5 นาทีใน 1-2 สัปดาห์แรก หลังจากนั้นจึงค่อยเพิ่มระยะเวลากระโดด ประโยชน์ของการกระโดดเชือก 1. การกระโดดเชือกช่วยให้กล้ามเนื้อต่างๆทำงานร่วมกันได้ดี เพราะเราใช้ทุกส่วนในร่างกายทำงานสอดประสานกัน เท้ากระโดด แขนออกแรง ข้อมือหมุนเชือก แกนกลางลำตัวทำหน้าที่ทรงตัว 2. ดีต่อสุขภาพหัวใจ การกระโดดเชือกทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดี ส่งผลต่อ สุขภาพระบบหลอดเลือดหัวใจ สามารถเพิ่มความฟิตและความทนทานได้ 3. เพิ่มความหนาแน่นของกระดูก การกระโดดเชือกช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น ความหนาแน่นของกระดูกคือตัวชี้วัดสุขภาพของกระดูก เมื่อเรากระโดดเชือกมีแรงกระทำต่อร่างกาย ร่างกายก็จะเรียนรู้ตอบสนองต่อการกระทำและปรับเปลี่ยนกระดูกให้แข็งแรงขึ้นและหนาแน่นขึ้น
สาธิตการสอนการกระโดดเชือกนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการ จับนะครับ เวลาจับเชือก ให้ยืนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับให้มันเป็น ขั้นตอนที่สองครับก็คือการใช้ข้อมือในการเหวี่ยงเพื่อให้เชือกผ่านหัวนะครับ ข้อมือ การที่เราจะเหวี่ยงครับใช้แต่แรงข้อมือ เหวี่ยงเชือกเพื่อให้มันผ่านอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ให้ มัน balance กับลำตัวนะครับเพื่อที่เราจะแบบ อะไรเราไม่หยุดไปไหนนะครับ แบบนี้ครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการเอาทุกท่ามารวมกันนะครับ เพื่อให้เราโดดได้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ สวัสดีครับผมชื่อนายอัครชัย ชินวงศ์รหัส 644189002 วันนี้จะมาโชว์สาธิตวิธีการเดาะวอลเลย์บอลนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ทำความคุ้นเคยกับลูกวอลเลย์บอล โดยการโยนบอลขึ้น 10 ครั้งนะครับ แล้วก็ โยนลงพื้นนะครับ ได้ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการทำมือให้ถูกต้องนะครับที่เพื่อจะสัมผัสบอล ได้ถูกต้องนะครับ ก็คือ มือทั้งสองข้างประสานกัน แล้วก็จับแบบลูกกลวยนะครับแล้วก็กด ปลายมือแล้วก็ให้ลูกบอลโดนประมาณท่อนแขนด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการย่อ ก็คือการย่อเพื่อส่งแรง ลูกวอลเลย์บอลให้ขึ้นสูงขึ้นนะครับ การย่อนะครับ คือย่อ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ส่งขึ้น มือตึงๆ แบบนี้ครับ ทำ10 ครั้งนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับก็คือการเอาทุกท่ามารวมกันเพื่อให้เป็นการเดาะลูกวอลเลย์บอลให้สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับผมครับ โยนขึ้นเพดานนะครับ5 ครั้ง 1 2 3 4 5จากนั้นโยนลงพื้นนะครับ5 ครั้ง 5ขั้นตอนที่2นะครับก็คือการย่อส่งนะครับเพื่อให้ลูกไปยังทิศทางที่กำหนดและส่งแรงของลูกบอลนะครับก็คือนะครับจับมือ นะครับ ทำ มือตึงนะครับแล้วก็ ซ้ายก็ยืนในท่าที่มั่นคงนะครับ ยืนปลายเท้า นี่ครับย่อแล้วก็ส่งเพื่อที่จะทำให้ลูกวอลเลย์บอลนะครับ มีแรงที่จะส่งไปทางทิศทางที่กำหนดแล้วก็สามารถส่งให้ เพื่อนเล่นต่อได้นะครับทำแบบนี้5 ครั้งครับ1 2 3 4 5ขั้นตอนที่3นะครับก็คือการเอาทุกท่ามารวมกันเพื่อให้ท่าที่สมบูรณ์แบบนะครับ ทำ10 ครั้งนะครับเพื่อ ที่ให้เราสามารถควบคุมลูกวอลเลย์บอลส่งไปยังทิศทางที่กำหนดได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอเคครับ ต่อมานะครับ การเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ย มันจะเชื่อมไปถึง การเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับใน การศึกษา ท่าทางการเคลื่อนไหวในกีฬาโอลิมปิกนะมันเชื่อมกันก็ กีฬาแรกที่ผมยกตัวอย่างมานะครับก็คือเทควันโดนะครับการเคลื่อนไหวพื้นฐานในกีฬาเทควันโดเนี่ยก็จะมีการหมุนตัว นะครับแล้วก็การเตะนะฮะการดันนะครับแล้วก็การบิดตัวนะฮะมันซึ่งเป็นการใช้ปลายเท้าแล้วก็เป็นการใช้ช่วงขากับช่วงเอว นะฮะอาจจะมีการใช้ช่วง body upper body นะครับในการช่วย นะครับแล้วก็พื้นฐานสุดๆก็คือการเดิน ในกีฬาเทควันโดเนี่ยการวิ่งเนี่ยก็เป็นการวิ่งเข้าใส่แต่ว่าไม่ใช่วิ่งแบบว่าวิ่งเหมือนนักกีฬาวิ่งนะครับเป็นการวิ่งที่แบบการก้าวเท้าเพื่อส่งแรงในการปฏิบัติท่าทางสลับกันอย่างมั่นคงและรวดเร็ว นะครับในระยะสั้นๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการกระโดด นะครับ แล้วก็กีฬาที่2เนี่ยที่ยกมาก็คือกีฬาบาสเกตบอลนะครับกีฬาบาสเกตบอลเนี่ยก็คือจะมีท่าทางการเคลื่อนไหวก็คือการชูตการย่อการยกการยืดการกระโดด นะครับในจังหวะที่ดีแล้วก็สะบัดข้อมือ นะเพื่อปล่อยบอลเพื่อทำคะแนนนะครับการเลี้ยงบอลเป็นพื้นฐานของกีฬาบาสสุดๆนะครับ การกระโดดขึ้น นะครับการกระโดดก็เป็นพื้นฐานแล้วก็การสไลด์นะครับ ต่อมานะครับกีฬาสุดท้ายที่ยกตัวอย่างมาก็คือกีฬาแบดมินตัน กีฬาแบดมินตันนี่ก็คือมีการก้มตัว นะครับ การดันคือเป็นการ ดันลูกแบดออกไปนะครับการเดินอันนี้ก็มีส่วนเป็นการเดินแบบก้าวระยะสั้นๆและรวดเร็วการวิ่งก็มีส่วน นะครับแล้วก็การกระโดดนะครับไปในทิศทางต่างๆนะฮะแล้วก็การตี นะครับเป็นการใช้อุปกรณ์ช่วย นะครับผมและนี่ก็คือ การศึกษาท่าทางการเคลื่อนไหวพื้นฐานของกีฬาโอลิมปิกซึ่งมันเชื่อมกับท่าทางการเคลื่อนไหว นะครับผม
สวัสดีครับ ผมจะมาทำการสรุปการเรียนการสอนพลศึกษาในชั้นเรียนครับ ด้วยเหตุผลและความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนวิชาพลศึกษาในสถานที่ศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะการที่เด็กและเยาวชนมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรงจะเป็นรากฐานสำคัญ ต่อการพัฒนาเด็กเยาวชนที่อยู่ ในวัยกำลังเจริญเติบโตให้มีรูปร่างและสมรรถภาพทางกายที่เหมาะสม ทั้งด้านร่างกายจิตใจและทางสติปัญญาด้วย เหตุนี้ผู้เขียนหวังว่าอย่างยิ่งว่าบทความฉบับนี้จะทำให้เห็นคุณค่าและความสำคัญ ของวิชาพลศึกษามากขึ้น ครับ